ผู้นำไร้ตำแหน่ง EP 2 สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้ง กฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง วันนี้เรามาเริ่มบทเรียนที่ทอมจะให้กับเบรกเป็นบทเรียนแรก ทอมขอเวลาเบรก1วัน เพื่อสอนหลักการของผู้นำไร้ตำแหน่ง โดยที่เบรกจะได้พบกับอาจารย์ทั้ง4คน เบรกจะได้รู้ว่าเขาจะสร้างความสำเร็จในการเป็นผู้นำได้อย่างไร เพราะผู้นำไม่ใช่แค่ CEO นายพล หรือผู้นำประเทศเท่านั้น แต่ความเป็นผู้นำจำเป็นสำหรับทุกคน และอย่างเดียวที่จำเป็นในการเป็นผู้นำก็คือ การเป็นคนที่มีลมหายใจ ถ้าเราหายใจได้ เราก็เป็นผู้นำได้ และวันนี้ไม่ว่าเบรกจะเจอกับอะไร เขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้ เพราะเขารู้ว่าความไม่แน่นอนคือของขวัญที่ล้ำค่า ซึ่งคนส่วนมากมักจะหวาดกลัว เวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จัก ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยและการเติบโต สถานที่แรกที่ทอมนัดกับเบรกก็คือสุสานนอกเมือง เมื่อไปถึงที่จอดรถของสุสาน เบรกก็ต้องตกใจและทึ่งกับรถพอร์ชสีดำมันวาวที่ป้ายทะเบียนเขียนว่าเราคือผู้นำ ชายประหลาดที่ปฏิเสธรายได้ก้อนโต และห้องทำงานหัวมุมสุดอลังการ แต่เป็นเจ้าของรถในฝันของเขา ทอมมี่ ผู้ชายอายุ 77 ปี เป็นพนักงานขายที่ยอดเยี่ยมของบริษัท เคยได้รับรางวัลพักร้อนสุดหรู และรางวัลที่น่าตื่นเต้นอีกมากมาย ได้รับการเสนอตำแหน่งสูง และทุกคนปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพและชื่นชม เบรกไปเจอทอมมี่ตรงเวลา ซึ่งเป็นตอนเช้ามากๆ เพราะเขาได้เรียนรู้ว่าการเป็นผู้นำคือคนที่ทำในสิ่งที่คนล้มเหลวไม่ยอมทำ พวกเขามีวินัยทำในสิ่งที่สำคัญและเหมาะสม ไม่ใช่ทำแต่เรื่องง่ายๆและสนุก ผู้นำไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่ง แต่ต้องเรียนรู้และทำซ้ำ การทวนความรู้ซ้ำๆจะช่วยให้แนวคิดใหม่สามารถก่อเป็นความเชื่อใหม่ได้อย่างรวดเร็ว และมันก็จำเป็นมากที่คนไม่มีตำแหน่งจะต้องถูกฝังความเชื่อว่าการเป็นผู้นำไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งใดๆ แต่เราสามารถเป็นผู้นำได้ในทุกเรื่องที่เราทำ ซึ่งเบรกจะได้ยินแนวคิดนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อกระตุ้นความเชื่อที่ได้รับการสอน เพราะความเป็นผู้นำไม่ใช่อะไรที่เราต้องทำเฉพาะตอนทำงาน แต่เราต้องฝึกความเป็นผู้นำในทุกสนามที่เราลงเล่น ทางด้านสุขภาพ ความรัก การเงิน สังคม และทั้งหมดในการใช้ชีวิต มีรากฐานมาจากความเป็นผู้นำตัวเอง ถ้าเราเป็นผู้นำตัวเองไม่ได้ เราก็เป็นผู้นำใครไม่ได้เช่นกัน การตื่นเช้าก็เป็นอีกหนึ่งกิจวัตรของการเป็นผู้นำที่ต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพราะเรามีเวลาเหลือเฟือที่จะนอนเมื่อเราตาย การตื่นเร็วขึ้น1ชั่วโมง จะมีเวลาเพิ่มขึ้น 7 ชั่วโมงใน 1 สัปดาห์ และ 30 ชั่วโมงใน 1 เดือน เราจะได้เวลาทำงานเพิ่มขึ้นทุก 1 สัปดาห์ใน 1 เดือน ซึ่งเป็นเวลาที่เราสามารถใช้วางแผน ขัดเกลานิสัย และพัฒนาตัวเอง เป็นเวลาที่เราสามารถคิดถึงคุณค่าของตัวเอง และกำจัดสิ่งกีดขวางในใจออกไป เป็นเวลาที่สามารถใช้เรียนรู้ เติบโต และก้าวไปสู่จุดสูงสุดในทุกอย่างที่เราทำ เพราะเป้าหมายหลักของการมีชีวิต คือการพัฒนาทุกสิ่ง ทุกอย่าง และทุกวันอย่างทุ่มเท และสิ่งต่างๆที่เราเชื่อว่ามันสำคัญในชีวิต เช่น ตำแหน่ง ทรัพย์สิน สถานะทางสังคม มันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญเลย เพราะในสุสานนี้ CEO ก็ถูกฝังอยู่ข้างคนกวาดถนน และในวันสุดท้ายของชีวิต สิ่งเดียวที่สำคัญจริงๆ คือ เราได้รู้จักผู้นำภายในของตัวเราเองหรือยัง ถ้าเรารู้จักเขาแล้ว เรากล้าที่จะปล่อยให้เขาไปหยิบยื่นพรสวรรค์นั้น ให้แก่โลกรอบๆตัวเราหรือยัง ก่อนที่จะเริ่มบทเรียน ทอมให้เบรกลงไปในหลุม ที่ก้นหลุมมีแผ่นชนวน ที่มีข้อความเขียนอยู่ ก่อนที่ความกลัวจะเอาชนะ เบรกก็ได้โดดลงไปในหลุม และอ่านข้อความ มันคือข้อความเรื่องของความเสียดายของคน 10 ข้อ สรุปคือ เราไปถึงวันสุดท้ายของชีวิต ขณะที่บทเพลงที่กำหนดมาให้เราร้องยังคงเงียบงัน เราไม่เคยได้ประสบกับพลังธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวเอง เพื่อทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยม และทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ เราไปถึงวันสุดท้ายของชีวิต และรู้ว่าเราไม่เคยทำอะไรเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครเลย ไม่เคยเสี่ยงอะไรเลย และไม่เคยได้รับรางวัลที่งดงาม เราไปถึงวันสุดท้ายของชีวิต โดยเข้าใจว่าเราพลาดโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เพราะเรายึดถือหลักที่ว่าต้องกลับไปสู่ความเป็นสามัญธรรมดา เราไปถึงวันสุดท้ายของชีวิต และรู้สึกใจสลายที่ไม่เคยได้เรียนรู้ทักษะในการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ลืมไปว่าการทำงานหมายถึงการให้ความช่วยเหลือคนอื่น ไม่ใช่ตัวเอง เราใช้ชีวิตไปตามที่สังคมต้องการ ไม่ใช่ชีวิตของตัวเอง เราไปถึงวันสุดท้ายของชีวิต โดยที่ไม่เคยรู้จักตัวตนที่แท้จริง ว่าเรายอดเยี่ยมและเป็นอัจฉริยะที่ถูกสร้างมา และค้นพบว่าตัวเองสามารถเป็นผู้นำได้ และทำให้โลกดีขึ้นได้ แต่เราไม่ยอมรับภารกิจนั้น เพราะเรากลัวและใช้ชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์ ล้มเหลวจนวาระสุดท้ายของชีวิต เบรกรู้สึกซาบซึ้งกับข้อความที่ได้อ่านมาก และตระหนักรู้ว่าเราแต่ละคนสร้างชีวิตของตัวเองจากตัวเอง และจากการตัดสินใจ รวมถึงการกระทำของตัวเองด้วย เมื่ออ่านจบ เบรกรู้ตัวเองทันทีว่าบางอย่างในตัวเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทุกอย่างกระจ่างชัด และเขาก็สัญญากับตัวเองว่าจะเปลี่ยนวิธีการทำงานให้น่าประทับใจ เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต ไม่มีการโทษสงคราม ไม่โทษผู้จัดการ ไม่โทษอดีต หยุดหาข้ออ้าง ยอมรับและรับผิดชอบการกระทำของตัวเองทั้งหมด เพื่อก้าวไปสู่ตัวตนใหม่ที่ยอดเยี่ยม ข้อความที่เบรกอ่านคือลายมือของทอมมี่ ซึ่งเขาอธิบายว่าในชีวิตของคนเราไม่มีอะไรที่น่าเสียดาย และทำให้เราใจสลายได้ เมื่อการไปถึงบั้นปลายของชีวิต และเรียนรู้ว่าตัวเองสูญเสียของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่ได้รับมา นั่นคือโอกาสในการแสดงตัวให้โลกเห็นถึงศักยภาพของเราเอง ซึ่งความสำเร็จเกิดขึ้นจากการทำตามวินัยเล็กๆทุกวัน สะสมไปเรื่อยๆ จนเกิดความสำเร็จเหนือสิ่งที่เราวาดหวังไว้ มันเป็นนิสัยเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่คิดว่าจะมีอะไรแตกต่าง จึงไม่ยอมทำ ซึ่งใครๆก็ประสบความสำเร็จได้ ถ้าเขาทำสิ่งที่ถูกต้องและสม่ำเสมอ และในทางตรงกันข้าม ความล้มเหลวก็เกิดขึ้นง่ายเช่นกัน เพราะมันคือผลลัพธ์จากสิ่งที่เราไม่ใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน จนผ่านจุดที่แก้ไขอะไรไม่ได้ และคนที่คิดได้จะไม่ยอมให้ชีวิตตัวเองจบลงที่หลุมที่หนึ่ง หลุมที่พอเราคิดได้ก็สายเกินไปเสียแล้ว เพราะชีวิตคนเรานั้นแสนสั้น เราต้องคิดให้ได้ว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิต ไม่มีอะไรแน่นอน และเวลาของเราก็มีจำกัด ดังนั้นเราจะทำอะไรเล็กๆไปเพื่ออะไร จะกลัวความล้มเหลวไปเพื่ออะไร จะกังวลกับความคิดของคนอื่นไปทำไม และจะปฏิเสธการเป็นผู้นำไปเพื่ออะไร คำแนะนำของทอมมี่ทำให้เบครู้สึกเปลี่ยนไป และมันจะเปลี่ยนในระดับจิตใต้สำนึก ไม่ใช่แค่ความคิด ซึ่งทำให้เบรกเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆ ไม่เหมือนเดิมและชัดเจนขึ้น หลังจากที่คิดว่าตัวเองติดอยู่ในทางตัน ซึ่งทอมบอกว่าไม่มีงานไหนในโลกนี้ที่มีทางตัน มีแต่ความคิดของเราเท่านั้นที่ตัน ทุกคนมีสมบัติส่วนตัวที่เรียกว่าชีวิต และถือเป็นความรับผิดชอบส่วนตัวต่อสถานการณ์ปัจจุบัน การมีอำนาจในการตัดสินใจจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากขึ้นมาจากหลุมที่1 เบรกก็ต้องโดดลงไปในหลุมที่2 โดยเขาคาดหวังว่าจะเจอแผ่นหินหรืออะไรเหมือนกับหลุมแรก แต่ในหลุมที่2 เขากลับเจอแต่ความว่างเปล่า สิ่งที่ทอมยื่นให้ก็คือจอบ เขาจะต้องขุด เพราะทอมบอกว่ารางวัลที่มาจากความพยายามและการทุ่มเทอย่างหนัก เราจะรักมันในสิ่งที่เรากำลังจะเจอ และในที่สุด ทอมก็เจออะไรบางอย่างที่มีตัวหนังสือจารึกอยู่บนแผ่นนั้น ซึ่งมันคือแผ่นทองคำบริสุทธิ์ มันเป็นทองคำแท้ที่จารึกชัยชนะ10ข้อของมนุษย์ และสิ่งที่ทอมให้กับเบรกสัญญาก่อนที่จะอ่านข้อความก็คือ เขาจะต้องเผยแพร่ความเป็นผู้นำลงในทุกเรื่องที่เขาทำ ทุกอย่างที่สัมผัส ซึ่งมันจะทำให้เขาได้ใช้ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ และรู้ถึงอัจฉริยะที่แท้จริงของตัวเอง และสามารถเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ได้ ข้อความในแผ่นจารึกคือ เราจะไปถึงบั้นปลายของชีวิตอย่างเปี่ยมสุข ที่ได้รู้ว่าเราทุ่มเททุกอย่าง ใช้ความสามารถ ไหวพริบ และศักยภาพเต็มที่เพื่องานที่ยอดเยี่ยม รักษาตัวเองให้อยู่ในมาตรฐานที่ไร้ที่ติ มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยว เมื่อต้องเผชิญกับความกลัว และมีวิสัยทัศน์ที่สูงส่ง เป็นคนที่สร้างคน ไม่ใช่ทำลายคน การเดินทางอาจจะไม่ราบรื่นตลอดเวลา เมื่อล้มลงก็จงลุกขึ้นให้ทันที โดยไม่เคยหยุดมองโลกในแง่ดี เราจะไปถึงบั้นปลายชีวิต และยินดีกับความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมอย่างอัศจรรย์ พร้อมด้วยคุณค่าที่จะให้แก่ผู้อื่นที่เขามีโอกาสได้รับ เราจะชื่นชมคนที่มีศีลธรรม เข้มแข็ง เป็นแรงบันดาลใจ และเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น และได้รู้ว่าตัวเราคืออัจฉริยะ ผู้บุกเบิกถนนสายใหม่ ไม่ใช่เส้นทางเดิม เราจะถูกห้อมล้อมไปด้วยเพื่อนฝูง และถูกเรียกว่าตำนาน เราไปถึงบั้นปลายชีวิตในฐานะผู้นำไร้ตำแหน่ง และรู้ว่าการกระทำของเรายิ่งใหญ่และคงอยู่แม้เราจะตายไปแล้ว แต่ชีวิตของเราคือต้นแบบของความเป็นไปได้ สิ่งที่เบรกได้อ่านทำให้เขารู้ว่าตัวเขาได้ออกนอกเส้นทางไปมากแค่ไหน จนทำให้เขามองไม่เห็นสิ่งที่ตัวเองทำในจุดที่ตัวเองอยู่ จนลืมไปว่าตัวเองมีพลังที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และตัดขาดอัจฉริยะที่ซ่อนอยู่ข้างใน แต่วันนี้เขาตัดสินใจแล้ว และรู้แล้วว่าจะเลือกเดินไปทางไหน EP หน้า ทอมจะพาเบรกไปพบกับอาจารย์คนแรกของเขา ซึ่งทำให้เบรกตื่นเต้นสุดๆ เพราะเขารู้ว่าวันนี้คือวันที่ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล อย่าลืมติดตามนะคะว่า ครูคนแรกคือใคร แล้วเขาจะสอนอะไรที่จะทำให้เบรกกลายเป็นผู้นำไร้ตำแหน่ง และขุดศักยภาพความเป็นอัจฉริยะในตัวเขาออกมา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ